สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ มาพบกับ EP ที่ 27 ปาฏิหาริย์ สมเด็จพระโคะหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2564 11:20 น.ของ วันที่ 29 กันยายน ได้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่ทางด่วน ช่วงบางพลี สุขสวัสดิ์ถนนกาญจนาภิเษก ทางจะไปนครศรีธรรมราชครับ มีรถคันหนึ่งโตโยต้า รีโว ป้ายแดงด้วยครับ ทะเบียน 3938 ขับขี่โดยนาย สมชายไตรพรหม อายุ 34 ปี มากับภรรยาคุณเรนูชุมจังหรีดอายุ 42 ปี ไปขน ลำไยครับมาจากจันทบุรีจะไปไหนครับจะไปนครศรีธรรมราช ปรากฏว่าข้างหน้ามันมีอุบัติเหตุขวางอยู่รถก็ติดหงุดหงิด เอาไงดีดู GPS แล้วก็แล้วนะครับก็ทำไงดีก็หัก ขับด้วยหักออกทางซ้ายรถเสียหลักครับ เพราะว่ารถมันหนักมากตั้ง3 ตันบรรทุกลำไยมา รถตกจากโทเวครับความสูง10 เมตรนะครับจากตรงนั้นลงมาโอ้โห มากองกระจัดกระจายเลยครับพวก ผลไม้รากไม้ลำไยที่บรรทุกมานี่ ทั้งภาชนะที่ใส่ตะกุงตะกร้านี่กระดงกระดอนกระเด็นกันไปคนละทิศละทางเลยครับ ปรากฏว่าทั้งสองคนคือคุณสมชัยและก็ คุณเรนูเนี่ย แค่ถลอกปอกเปิกเองครับ แทบจะไม่เจ็บเลยก็ว่าได้นะครับทั้งคู่เลย เขามีของดีอะไร ที่หน้ารถมีหลวงปู่ทวดขนาดตั้งวางครับ แล้วก็ ที่ คอเนี่ยคุณเรนูมีหลวงปู่ทวด ที่พี่สาวให้มาตั้งแต่วันขึ้นบ้านใหม่ ก็ไปไหนก็อาราธนาห้อยคอนโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาตลอดครับ แล้วครั้งนี้มาประสบเหตุปลอดภัยได้เชื่อว่าเป็นพลานุภาพสังขานุภาพ ของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดโดยแท้ครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ ครับในท้ายที่สุดนี้ ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก บารมีธรรม พระโพธิสัตว์บารมีของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ได้โปรดคุ้มครองป้องภัยท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านที่กรุณาติดตาม รับฟังรับชม และครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญครับ หวังสิ่งหนึ่งประการใดอันชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้ได้สิ่งเหล่านั้นตามมโนมัยปรารถนาไปแห่งหนตำบลใดใกล้ไกลก็ขอให้พบแต่ความสุขสวัสดีความมีโชคมีชัยไปโชคดีมีโชคมา ธรรมะสวัสดีครับ